บทที่ สิบเอ็ด ทฤษฎีแถวคอย อ่า ในส่วนของทฤษฎีแถวคอยเป็นการศึกษานะคะ เรื่องของการที่ลูกค้าจะต้องรอคอยในการรับบริการ ทีนี้ประเด็นก็คือว่า ถ้าลูกค้ารอคอยนานเกินไป ก็จะส่งผลเสียต่อธุรกิจ หรือถ้ามีพนักงานคอยให้บริการมากเกินไป มันก็จะเกิดต้นทุนที่ธุรกิจจะต้องแบกรับ เพราะฉะนั้นเวลาพูดถึงระบบปัญหาแถวคอยนะคะ มันจะเกิดปัญหานะคะ ระหว่างความไม่สมดุลนะของอัตราเวลาในการให้บริการ และอัตราการเข้ามารับบริการนะคะ และอัตราการเข้ามารับบริการของลูกค้านะคะ มันเกิดจากความสม-ไม่สมดุล ฉะนั้นวิธีการแก้ปัญหาของระบบแถวคอยก็คือให้สร้างความสมดุลนะคะ วิธีการแก้ปัญหาของระบบแถวคอยก็คือเราจะสร้างความสมดุลระหว่างอัตราการให้บริการกับการรับบริการนะคะ เวลาพูดถึงแถวคอยนะคะ จะมีผู้ที่เป็นผู้ให้บริการก็คือพนักงานใช่ไหม พนักงานกับผู้รับบริการนะคะ เราก็จะรู้จักในนามของลูกค้านะคะ เช่นนะคะ เรามีเหตุการณ์เราไปทำธุรกรรมที่ธนาคารนะคะ พนักงานก็เป็นผู้ให้บริการ ลูกค้าก็เป็นเราอย่างนี้นะคะ หรือบางทีผู้รับบริการอาจจะไม่ใช่ อ่า ไม่นับว่าเป็นคนก็ได้ เช่นนะ การจ่ายเงินค่าทางด่วนใช่ไหมคะ ผู้ให้บริการก็คือเป็นพนักงานเก็บเงินนะคะ แต่ผู้รับบริการก็คือเป็นรถยนต์นะคะ เราจะนับว่ามีกี่คันที่ยังต่อแถวกันอยู่นะคะ หรือบางทีผู้ให้บริการก็ไม่ใช่มนุษย์นะคะ ก็เป็นเครื่องจักรนะคะ เช่นตู้ เอ ที เอ็ม นะคะ เราจะไปโอนเงินผ่านตู้ไปกดเงินผ่านตู้ ตู้ เอ ที เอ็ม นะคะ ก็เป็นผู้ให้บริการ ส่วนผู้รับบริการก็จะเป็นคนที่ไปทำธุรกรรมที่ตู้ เอ ที เอ็ม นะคะ เพราะฉะนั้นในการที่เราจะต้องเป็นผู้รับบริการนะคะ เราก็จะต้องเผชิญกับการรอคอย เพราะฉะนั้นก็จะมีเวลาที่เรารอคอยได้นะ อันนี้รู้สึกว่ามันนานเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องนะคะทำให้เกิดนะ ถ้าในทางธุรกิจนะคะ เราต้องทำให้เกิดความสมดุลนะคะ ระหว่างอัตราการให้บริการและการรับบริการนะคะ โอเค ทีนี้มาพูดถึงโครงสร้างพื้นฐานของแถวคอยก่อนนะคะ ลักษณะของแถวคอยก็จะประกอบไปด้วยผู้รับบริการนะ แล้วก็ผู้ให้บริการ ผู้รับบริการก็เช่นลูกค้า เครื่องบิน ผู้โดยสารเป็นต้น ส่วนผู้ให้บริการเช่นพนักงานเจ้าหน้าที่ต่างๆนะคะ หลักการก็คืออะไร ผู้รับบริการเข้ามาสู่ระบบแถวคอยก็มาต่อแถวนะคะ เหมือนเราไป ซื้อสินค้าที่ร้านสะดวกซื้ออย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ไปต่อแถวนะคะ เพื่อจะชำระเงินนะคะ แล้วผู้ให้บริการแต่ละช่องเขาเรียกตรงนั้นว่า Channel นะคะ ก็คือแต่ละช่องให้บริการนะคะ ก็จะดำเนินการให้บริการ แล้วเมื่อเราได้รับบริการเรียบร้อย เราก็จะออกจากแถวคอยนะคะ อันนี้ก็เป็นนะคะ โครงสร้างพื้นฐานของระบบแถวคอย ซึ่ง องค์ประกอบนะคะของปัญหาแถวคอยนะ จะมีทั้งสิ้น สี่ องค์ประกอบ องค์ประกอบที่หนึ่งคือเป็นรูปแบบการรับบริการนะคะ รูปแบบการรับบริการหมายความว่าการเข้ามารับบริการของผู้รับบริการมักจะเข้ามาอย่างไม่แน่นอนใช่ไหมคะ ลูกค้านะคะจะเข้ามารับบริการแบบไม่แน่นอนเหมือนอย่างร้านสะดวกซื้อ ลูกค้าจะเข้ามาคำว่าไม่แน่นอนคือเข้ามาเมื่อไหร่ก็ได้ เข้ามาจำนวนเท่าไหร่ก็ได้ ไม่ได้จำกัดเวลานะคะ กล่าวคือว่าบางช่วงเวลาก็จะมีลูกค้าเป็นจำนวนมาก และบางช่วงเวลาก็จะมีลูกค้าเป็นจำนวนน้อย ซึ่งเราก็จะคาดการณ์ได้ลำบากนะคะว่าช่วงไหนจะมีผู้รับบริการมากหรือน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ลักษณะที่กำหนดนะ ลักษณะที่เราจะเอามาใช้ในการทำเป็นสมมุติฐานของตัวแบบแถวคอย ในด้านของรูปแบบการรับบริการนะคะ เราจะต้องตั้งสมมติฐานก่อนว่า การเข้านะ เราจะต้องกำหนดให้นะ การเข้ามารับบริการของผู้รับบริการเป็นแบบสุ่มค่ะ ลูกค้าเข้ามาแบบสุ่ม มาเมื่อไหร่ก็ได้ มากี่คนก็ได้นะคะ แล้วอยู่ในแบบอัตราเฉลี่ยค่ะ เราจะคิดเป็นอัตราเฉลี่ยเพื่อจะเอามาคำนวณหาอะไร นะ อย่างที่บอกค่ะ เราจะมาหาความสมดุลระหว่างอัตราการให้บริการและรับบริการ มันสมดุลแล้วยังไงคะ การที่มันสมดุลก็คือองค์กรมีต้นทุนในการจ้างพนักงานต่ำ และสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้านะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็จะกำหนดให้นะ การรับบริการ รับบริการเป็นในส่วนของใคร รับบริการเป็นในส่วนของลูกค้านะคะ การรับบริการจะอยู่ในรูปแบบของอัตราเฉลี่ยนะคะ แล้วการเข้ามามีการแจกแจงแบบปัวซองนี่คือสำคัญนะคะ การเข้ามามีการแจกแจงแบบปัวซอง โดยกำหนดให้ค่าแลมด้านะ สำคัญเลยนะ บทนี้ทั้งหมดเดี๋ยวเราจะต้องมารู้จักกับค่าแลมด้านะคะ กำหนดให้ค่าแลมด้าแทนอัตราการเข้ารับบริการเฉลี่ย อันนี้คือคีย์สำคัญนะคะ สำคัญเลยนะตรงนี้นะ แลมด้านะคะ คืออัตราการเข้ารับบริการโดยเฉลี่ยนะคะ หรือจำนวนผู้รับบริการที่เข้ามารับบริการเฉลี่ยต่อหนึ่งหน่วยเวลานะคะ ก็คือเราจะมีหน่วยเวลาหน่วยเวลาคือชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะ กี่คนต่อชั่วโมง เช่นเราบอกว่าแลมด้านะคะ เท่ากับ ยี่สิบห้า คนต่อชั่วโมง หมายความว่าอะไรนะ แลมด้าเท่ากับ ยี่สิบห้า คนต่อชั่วโมงนะคะ หมายความว่านะคะ ลูกค้าเข้ามาร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง มีอัตราการเข้ามาเฉลี่ยเท่ากับ ยี่สิบห้า คนต่อชั่วโมง ไม่งั้น ยี่สิบห้า คนต่อชั่วโมงจะแทนอัตราการเข้ารับบริการเฉลี่ยต่อหนึ่งหน่วยเวลา ซึ่งหนึ่งหน่วยเวลาตอนนี้เรากำหนดเป็นชั่วโมงนะคะ เพราะฉะนั้นเรารู้จักแลมด้า แลมด้าเป็นค่าเฉลี่ยของใครของอัตราการเข้ามารับบริการของลูกค้านะคะ แล้วการเข้ามารับบริการนะคะของผู้รับบริการนี้จะมีข้อกำหนดอยู่สองแบบนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกใช้นะว่ามันเข้ากับข้อกำหนดไหน หนึ่ง ผู้รับบริการมีขนาดไม่จำกัดนะคะ ผู้รับบริการมีขนาดไม่จำกัด เช่นลูกค้าที่เข้ามาทำธุรกรรมกับธนาคาร เข้ามาเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่ได้จำกัดจำนวนว่าครบร้อยคนแล้วเราไม่รับแล้วอะไรไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ กับอีกอันนึง ผู้รับบริการที่มีขนาดจำกัด อ่ะ ก็จะตรงข้ามกัน ผู้รับบริการมีขนาดจำกัด คือเราจำกัดจำนวนคนที่จะเข้ามารับบริการนะคะ เช่นนะ บัตรชมคอนเสิร์ต เรามีทั้งสิ้น ห้าพัน ใบ อย่างเงี้ยค่ะ มีที่นั่งอยู่ ห้าพัน ที่นั่ง เพราะฉะนั้นถ้าคนที่ ห้าพันหนึ่ง นะ เข้ามาเขาก็จะไม่ได้รับนะคะ เขาก็จะไม่ได้รับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือจำกัดการเข้ากับไม่จำกัดการเข้านะคะ อ่า ในส่วนขององค์ประกอบของรูปแบบการรับบริการจบไปแล้วนะคะ ทีนี้ในด้านของผู้ให้บริการบ้างนะคะ อันนี้จะเกี่ยวข้องกับอะไรคะ พนักงานใช่ไหม อ่ะ นิสิตแยกให้ดีนะคะ ถ้าเป็นการรับบริการเกี่ยวข้องกับลูกค้า แต่ถ้าเป็นการให้บริการจะเกี่ยวข้องกับพนักงานนะคะ รูปแบบการให้บริการนะคะ เช่นเดียวกันก็จะเป็นการให้บริการถามว่าคนหนึ่งคนให้บริการคงที่ไหม เช่น นายกเป็นผู้ให้บริการนะคะ ขอเข้ามาซื้อของนะ ขอไข่เข้ามาซื้อของ เอ่อ ระยะเวลาที่กอไก่คิดเงินให้ขอไข่ใช้เวลาประมาณสัก หนึ่งนาที พอคนที่ชื่อคอควายเข้ามานะคะ เอ่อ กอไก่ก็คิดเงินให้คอควาย สองนาทีเหมือนกัน สามนาที คือเขาจะไม่ได้ใช้เวลาเท่ากันเป๊ะ ถ้าเป็นการให้บริการโดยอะไรคะ โดยคนนะคะ เพราะฉะนั้นบอกว่าเวลาในการให้บริการจะไม่คงที่นะคะ ขึ้นอยู่กับปริมาณของงานใช่ไหม และความชำนาญของพนักงานนะคะ ผู้ให้บริการ เพราะนั้นเช่นเดียวกันค่ะว่ารูปแบบการให้บริการก็จะเป็นแบบสุ่มเหมือนกันนะคะ อ่ะ ดูนะ ลูกค้าก็เข้ามาแบบสุ่ม ถูกไหมคะ การให้บริการจากพนักงานก็ให้บริการแบบสุ่มนะคะ อยู่ในรูปแบบอัตราการให้บริการแบบโดยเฉลี่ยนะคะ ให้การให้บริการโดยเฉลี่ย จำนวนผู้รับบริการที่แล้วเสร็จต่อหนึ่งหน่วยเวลานะคะ จะกำหนดโดยใช้ค่ามิวนะคะ อ่า ตอนนี้เราจะมีค่ามิวแล้ว การให้บริการของพนักงานจะเป็นค่าเฉลี่ยนะคะ โดยแทนด้วยมิวนะคะ เป็นการให้บริการแบบสุ่มเหมือนกันนะคะ แทนอัตราเฉลี่ยการให้บริการนะคะ โดยนับอะไรจำนวนผู้รับบริการนะคะ ที่แล้วเสร็จต่อหนึ่งหน่วยเวลานะคะ เช่นบอกว่าเวลาที่ให้บริการหนึ่งคนเท่ากับสามนาที เพราะฉะนั้นมิวเท่ากับอะไรคะ สามนาทีต่อคน อย่างนี้นะคะ เป็นเวลาเท่ากับสามนาทีต่อคน ทีนี้นะคะ ค่า ค่ามิวนะคะ แทนอัตราการให้บริการโดยเฉลี่ยนะคะ หรือจำนวนผู้รับบริการเข้ามา จำนวนผู้รับบริการที่แล้วเสร็จต่อหนึ่งหน่วยเวลา เพราะฉะนั้น เราบอกแล้ว แลมด้าเป็นมุมมองของลูกค้า มิวจะเป็นค่าเฉลี่ยของอะไรคะ การให้บริการจะมองที่พนักงานนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องแถวคอยอ่ะ มันจะมีคนที่เกี่ยวข้องอยู่สองคน ก็คือผู้ให้บริการกับผู้รับบริการ หรือเรียกว่าลูกค้ากับพนักงานนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ รูปแบบการรูปแบบของแถวคอยนะคะ ก็จะมีลักษณะพิจารณาคือพิจารณาที่จำนวนหน่วยในการให้บริการและจำนวนขั้นตอนในการให้บริการนะคะจำนวนหน่วยในการให้บริการนะคะหนึ่งหน่วยให้บริการก็ได้สองหน่วยให้บริการก็ได้ หรือมากกว่าหนึ่งหน่วยนะคะ ต่อมาค่ะจำนวนขั้นตอนในการให้บริการก็อาจจะเป็นมีขั้นตอนเดียวนะ มีหลายขั้นตอนอ่ะดูภาพนะคะ แบบนี้นะคะ รูปแบบนะที่มีแถวคอยนะคะ ที่มีแถวคอยหนึ่งแถว และหน่วยบริการหนึ่งหน่วยนะคะอ่าเนี่ยค่ะ มีหนึ่งแถวนะคะ แล้วก็ผู้ให้บริการหนึ่งหน่วย อันนี้หนึ่งแถวแต่แยกเป็นหลายหน่วย อันนี้เราก็จะพบที่เคาน์เตอร์เอ่อธนาคารนะ บางธนาคารใช่ไหมคะ ที่เราไปกดบัตรคิว แล้วก็จะเขาก็จะบอกว่าให้เราเข้าช่องหนึ่งนะ ให้เข้าช่องสองนะ ช่องสามนะ อย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือจะเป็นรูปแบบแถวคอยที่แยกเป็นแต่ละหน่วยแต่ละแถวไปเลย อย่างนี้นะคะ อันนี้อาจจะพบตามโรงพยาบาลใช่ไหม ที่แบ่งเป็นแผนกนี้ แต่ละแผนก แต่ละแผนกก็มีขั้นตอนการลงทะเบียน ขั้นตอนการวัดความดัน ขั้นตอนการพบแพทย์ประจำแผนก อย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หรือรูปแบบแถวคอยที่แบบเป็นหนึ่งแถวและหน่วยให้บริการหนึ่งหน่วยนะคะ แล้วก็อาจจะมีหลายขั้นตอนใช่ไหมคะ เช่นมาต่อแถวแล้วให้วัดความดันก่อนนะ พอวัดความดันเสร็จค่อยได้พบแพทย์นะ แล้วค่อยออกจากระบบ หรืออาจจะเป็นหนึ่งแถวนะคะ คือมันแบ่งแยกได้หลายแบบเลยนะคะ หนึ่งแถวและหน่วยให้บริการหลายหน่วยหรือมีหลายขั้นตอนก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับการดีไซน์เนาะของแต่ละองค์กรเนาะว่าจะให้แถวคอยเป็นในรูปแบบไหนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ อีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือมีหลายแถวแล้วก็หลายหน่วยให้บริการนะคะ ตามนี้ และองค์ประกอบที่สี่นะคะ ก็คือการให้บริการนะคะ ระเบียบในการให้บริการ ก็มีอยู่สี่เกณฑ์นะ สี่กฎเกณฑ์ มีระเบียบแบบ ไฟโฟ นะคะ คือมาก่อนได้รับก่อนก็ได้นะคะ หรือ first in last out นะคะ มาทีหลังและและได้รับบริการก่อนก็มีนะคะ หรือการที่เรียกว่า priority ก็คือการให้สิทธิพิเศษนะคะ ให้เวลาที่มันสั้น ก่อนนะคะ เช่นเราไปกินข้าวเขาบอกอ่ะใครสั่งผัดกะเพราบ้าง จะทำผัดกะเพราก่อนเพราะมันเร็วอะไรประมาณนี้นะคะ ขึ้นอยู่กับความจำเป็น หรือเราไปอยู่ห้องฉุกเฉิน เราอาจจะแบบป่วยปวดหัว แต่อีกคนนึงอาจจะเกิดอุบัติเหตุอย่างเงี้ยค่ะ priority เขาก็ต้องช่วยคนที่เกิดอุบัติเหตุก่อนประมาณนี้นะคะ หรือการให้บริการแบบสุ่มนะคะ แบบไม่ได้คำนึงถึงลำดับ อันนี้พวกจับรางวัลชิงโชคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีในส่วนของการให้บริการแบบสุ่มนะคะ ส่วนนิสิตอาจจะสงสัยมาที่หลังบริการก่อนคืออะไรนะคะ เท่าที่พบณตอนนี้ก็คือ ลิฟต์นะคะ ลิฟต์ก็คือถ้านิสิตเข้าลิฟต์เป็นคนแรก นิสิตก็จะไปชิดในนะคะ แล้วคนที่มาทีหลังลิฟต์นะคะ เขาจะอยู่ข้างนอก นอกคือติดกับลิฟต์นะ ติดกับประตูลิฟต์ พอเปิดสมมติไปชั้นเดียวกัน คนนั้นก็จะออกก่อนนะคะ แล้วคนที่เข้าก่อนก็จะออกหลังนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบที่สองนะคะ แล้วก็ลักษณะของแถวคอยนะคะ เราก็จะมีอยู่สองประเภทก็คือความยาวของแถวคอยนะคะ และระเบียบในการให้บริการนะคะ ความยาวของแถวคอยก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภท ก็คือแถวคอยที่จำกัด อาจารย์บอกแล้วเนาะ แถวคอยที่จำกัดขนาดผู้เข้ารับบริการนะคะ เช่นร้านสะดวกซื้อ เอ้ยโทษที แถวคอยจำกัด เช่นคอนเสิร์ตนะคะ การลงทะเบียนเรียนอย่างเงี้ยค่ะ มีที่นั่งกี่ที่อย่างนี้นะคะ ตั๋วเครื่องบิน ตั๋วลงภาพยนตร์ต่างๆนะคะ กับอีกอันนึงนะคะ แถวคอยที่ไม่จำกัดนะคะ ก็พวกห้างสรรพสินค้าร้านสะดวกซื้อเหล่านี้นะคะ จะไม่จำกัดนะคะ แล้วก็ระเบียบในการให้บริการที่เราจะเลือกใช้ในการเรียนบทเรียนนี้เราจะเลือกใช้แบบ ไฟโฟ ก็คือการได้รับการเข้ามาก่อนจะได้รับบริการก่อนนะคะ อันนี้ก็คือเป็นข้อตกลงนะ เกี่ยวกับการทำตัวแบบแถว